ชาวสุรินทร์เดือดจัดนัดรวมตัวแล้ว ไม่คืนตาควายมีปะทะ เขมรดื้อไม่ยอมให้ไทยเข้ากู้ทุ่น จากกรณีของปราสาทตาควายที่ยังคงถูกยึดโดยกัมพูชา และประเทศไทยยังไม่สามารถยึดคืนพื้นที่ส่วนนั้นได้เต็ม 100% ทหารไทยยังคงปฏิบัติการในพื้นที่ แต่กองทัพบกยอมรับว่า ปราสาทตาควายยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้เต็มที่ โดยมีรายงานข่าวจากช่วงปลายเดือนกรกฎาคม และต้นเดือนสิงหาคม 2568 ว่า ปราสาทตาควายยังไม่สามารถควบคุมได้เต็มที่ กองทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่ากำลังพลทหารของทั้งสองฝ่าย ควบคุมพื้นที่คนละด้าน โดยห่างกันประมาณ 50 เมตร กองทัพไทยยังคงยืนยันว่า ปราสาทตาควายยังเป็นของไทย และจะต้องยึดคืนมาให้ได้ ซึ่งประเด็นของปราสาทตาควายทำให้ประชาชนต่างก็ทำใจไม่ได้ ที่จะต้องสูญเสียปราสาทที่สำคัญของไทยไปให้เขมร ล่าสุดทางเพจขุนช้างสุรินทร์ได้โพสต์ข้อความถึงพื้นที่ปราสาทตาควาย ระบุว่า #เขมรไม่ยอมคืนปราสาทตาควาย ไทยจะเก็บทุ่นในพื้นที่ปราสาทตาควาย เขมรนิ่งไม่ยอมตอบกลับ คาดว่ากลัวทหารไทยกลับเข้าไปยึดปราสาทตาควายคืน นั่นไงล่ะ รีบเหลือเกินไปลงนามสันติภาพไทยเขมร เสนอไป 4 ข้อ เขมรตอบตกลง แต่ไม่ทำตาม ไทยจะเข้ากู้ทุ่นเองในรอบๆตัวปราสาท เขมรนิ่งไม่ยอม แฮชแท็กทหารไทยเสียใจอย่างมาก ทหารทุกนายทุ่มเทเข้ายึดปราสาทตาควาย จนสูญเสียและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก แต่นักการเมืองไม่ได้สนใจ เดินหน้าเจรจาสงบศึก และลงนามสันติภาพ รู้ไหม ทหารไทยเสียใจขนาดไหน ลองไปถามหน่วยรบทุกนายที่เข้ายึดปราสาทตาควาย จะได้อยู่แล้ว แต่นักการเมืองไปตกลงหยุดหญิงซะก่อน ขณะเดียวกันทั้งเพจชุมชนคนรักบ้านขนาดมอน ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ชาวสุรินทร์ไม่ทน รวมทีมมอไซค์บุกทวงคืนปราสาทตาควายเร็วๆนี้ขนลุกเลย โดยมีการโพสต์ภาพที่เป็นโพสต์ที่เป็นการนัดหมายรวมตัวกัน โดยทางต้นทางได้โพสต์ว่า เร็วๆนี้ผมจะรวมตัวแก๊งมอไซค์ทั้งจังหวัดสุรินทร์ทวงคืนปราสาทตาควาย ไม่คืน ไม่เปิดด่าน นอกจากนี้ทางเพจช่างบิ๊กบุรีรัมย์ได้โพสต์ Facebook ระบุว่า #ปราสาทตาควาย ก่อนรบทีมเรานำยารถยนต์ น้ำและอาหารแห้งไปมอบให้พี่ๆทหาร เพื่อเตรียมความพร้อม ระหว่างรบ ทีมเราวิ่งส่งเสบียงในพื้นที่ให้กับผู้ประสบภัยที่ไม่อพยพ รวมถึงเจ้าหน้าที่หมู่บ้าน หลังรบเสร็จ เราเข้าไปช่วยเพื่อเตรียมความพร้อมหากมีการปะทะอีกครั้ง เช่นทำบังเกอร์ทำทางให้รถถังนำยางรถยนต์เสบียงน้ำดื่ม อาหารแห้งขึ้นไป ลุยงานกันจนดึกทุกวันแต่ไม่เคยเหนื่อยเลย ในวันที่รู้ว่าเราเสียปราสาทตาควาย ผมขับรถจากบ้านไปช่วยทำทางให้กับทหาร ขับรถไปน้ำตาไหลไป แต่ไม่เคยท้อเลย มีแค่ความเชื่อว่าสักวัน เราจะเอาปราสาทตาควายกลับมาคืน แต่สุดท้ายความเชื่อในครั้งนี้ของผม มันคงไม่เป็นจริงแล้ว ถ้าดูจากสถานการณ์และแนวทางในการเจรจา ตอนนี้เราคงพูดได้แล้วว่าเราเสียปราสาทตาควายไปตลอดกาล มันไม่ใช่แค่ปราสาท แต่มันคือผืนแผ่นดินไทย ทั้งนี้ทางสำนักข่าวอมรินทร์ทีวีได้ไปสัมภาษณ์ช่าง ซึ่งได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า ที่ตนเองออกมาพูดและมาโพสต์ภาพเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทตาควายนั้น เนื่องจากเป็นความรู้สึกที่เคยได้เข้าไปช่วยเหลือตั้งแต่ก่อนการสู้รบ ซึ่งตนเองได้นำยางรถยนต์และอาหารแห้งเข้าไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ เพราะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และที่ตนเองออกมาโพสต์ เนื่องจากมีความรู้สึกว่าประเทศไทยน่าจะไม่ได้ดินแดนตรงปราสาทตาควายคืนแล้ว ยืนยันว่าตนเองไม่ได้สนับสนุนหรือชอบสงคราม แต่ส่วนตัวมองว่าไทยไม่มีทางได้ปราสาทตาควายคืนจากการเจรจาอย่างแน่นอน กรณีล่าสุดที่มีการเซ็นข้อตกลงสันติภาพ ส่วนตัวแล้วมองว่ามีทั้งข้อได้เปรียบ และข้อที่เสียเปรียบ สันติภาพนั้นทุกคนอยากให้เกิดขึ้น แต่ก็ต้องคำนึงด้วยว่าจะทำอย่างไร ถึงจะได้ปราสาทตาควายคืน วันนี้ฝั่งกัมพูชาได้มีการเผยแพร่ภาพการถอนกำลัง และอาวุธหนักออกจากพื้นที่ ส่วนตัวมองว่าเป็นเพียงการจัดฉากเท่านั้น เพราะสำหรับตนเองแล้วเขมรไว้ใจไม่ได้ กรณีที่นายกรัฐมนตรีออกมาพูดว่าเขมรล้ำที่เราก็จริง แต่ไทยก็ล้ำที่เขมรเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้มองว่ายังไม่ชัดเจนตรงเส้นแบ่งเขตแดน เพราะเขมรยึดแผนที่1ต่อ2แสน แต่ไทยยึดแผนที่1ต่อ50,000 ซึ่งยืนยันได้ว่าประเทศไทยไม่ได้ล้ำแผ่นดินเขมรแน่นอน มีแต่เขมรที่รุกล้ำแผ่นดินไทย ส่วนกรณีการเปิดด่านในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ตนเองเข้าใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกคน แต่ทางการไทยก็จำเป็นจะต้องมีมาตรการในการกดดันกัมพูชา เพื่อให้ได้ดินแดนคืน ส่วนตัวมองว่ายังไม่ควรจะเปิดด่าน เพราะปัจจุบันทหารเขมรยังคงดัดแปลงฐานที่มั่น และไม่เคยทำตามข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น ตนเองช่วยเหลือพื้นที่ชายแดนมามาก ทราบดีว่าทหารเขมรนั้นไว้ใจไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีการปะทะกัน มีการคุมพื้นที่ร่วมกัน ก็มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศได้เข้ามาท่องเที่ยว ทหารไทยพัฒนาทุกอย่างให้ดีขึ้น แต่กลับกัน ทหารเขมรกลับมีการขุดคูเล็ต แอบทำป้อมปืน วางทุ่นระเบิด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรุกรานประเทศไทยมาโดยตลอด ส่วนตัวแล้วมองว่าการที่จะได้ปราสาทตาควายคืนกลับมา จะไม่ได้ด้วยการเจรจาอย่างแน่นอน ความรู้สึกของผมในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่ และอยู่กับปราสาทตาควายมานาน ครั้งแรกที่ตนเองทราบว่าเขมรยึดปราสาทตาควายไป ผมเสียใจมากถึงกับน้ำตาไหล ร้องไห้ เพราะพื้นที่ที่เป็นของบรรพบุรุษ กลับมาสูญเสียให้เขมรในยุคของเรา อยากฝากถึงรัฐบาล ควรให้ความสำคัญเรื่องของการปักปันเขตแดนให้แล้วเสร็จ และเน้นย้ำในเรื่องของมาตรการที่สามารถกดดันฝั่งกัมพูชาได้อย่างแท้จริง เพราะขณะนี้ชาวบ้านแนวชายแดนอยากให้ทุกอย่างจบ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม